ลมหนาวมาเวียนเยือนปลิวเข้ามาหามตามช่องซอกเรือนบ้านไม้เก่าฟ้าผุผนังเคลื่อนพัดวิววิวชวนคอยให้ย้ำเตือน สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่อง YouTube อุชิตับ Channel แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปช่องอุชิตับนะครับวันนี้อุชิตับ จะมาหว่านแหครับพี่น้อง แหฝรั่ง วันก่อนเนี่ยเขาบอกว่า ปลามันแหบปลามันอ้าปากพงอบพงอบคือแถวบ้านผมเรียกปลามันแหบ อ่าปลามันแหบเยอะมาก ผมก็เลยเอ๊ะวันก่อนเราก็เพิ่งหว่านไป อ่าตอนนี้ก็มีคนไปบอกว่าปลามันแหบเยอะมากก็เลยให้เรามาหว่านดูอีกที อ่ะ มาติดตามชมว่าจะมีตัวไหมพี่น้องเพราะว่าวันนี้ลมหนาวเริ่มมาแล้วครับ ลมหนาวมาเวียนเยือนปลิวเข้ามาห้ามตามช่องซอกเรือนบ้านไม้เก่าฟ้าผุผนังเคลื่อนพัดวิววิวชวนคอยให้ย้ำเตือนคนโสดสาวใจแทบจะเทือน <laughs> เอาแค่นี้ก่อนพี่น้องจำท่อนไม่ได้โอเคพี่น้องไปดูกันว่าจะได้ปลาสักตัวไหม อ่าพี่น้องมาลุ้นกันครับพี่น้อง มาดูสิว่าอุชิตับจะหากินมันไหมวันนี้ครับพี่น้อง ลุกอีกแล้วพี่น้องเอา นี่ครับลุกอีกแล้ว อ่าเดี๋ยวปลดฝาให้ดูเลยครับ ลุกอีกแล้ว หนึ่งตัวครับ ไอ้สวย นี่ครับ หนึ่งตัวครับโอ้โหตัวอ้วนๆเลยเห็นแต่ตัวขนาดนี้พี่น้อง นี่ครับ อ้วนมากเลยเห็นแต่ตัวขนาดนี้โอ้ยดู พี่น้องเอ้ย นี่ครับหนึ่งตัว พอได้ ปิ้งแล้วพี่น้องนี่ครับ อ่ะเดี๋ยวจะหว่านอีกทีพี่น้องหว่านไปเรื่อยๆเลาะๆไปครับ เผื่อฟลุกอีกครับ เป็นวิถีชีวิตครับหาอยู่หากินนี่ครับเรียบๆง่ายๆหว่านหงหว่านแห หาปลาตามฤดูกาลครับพี่น้อง อ่าลุ้นกันต่อพี่น้องลุ้นกันต่อ ตัวไหม ว่าไม่โดนครับ โดนอีกแล้วพี่น้อง อันนี้ใหญ่ สองตัวครับ สองตัวครับนึกว่าตัวเดียว เอาพี่น้อง นึกว่าตัวเดียวพี่น้อง โอ้โห นี่ครับช็อตเด็ด มันมาอีกแล้วแหฝรั่งอุ๊ชิตับ นี่ครับพี่น้อง ใส่นี่ใส่ สามตัวโล อุ้ยมีแต่อ้วนๆเลยพี่น้อง อ่านี่ครับ แหฝรั่งอุ๊ชิตับ เนี่ยโอ้ยพี่น้องเอ้ย คือหมานแท้คือหมานแท้นอเฮ้ย อ่ะเดี๋ยวจะหว่านไปเรื่อยๆพี่น้อง ขออนุญาตเก็บปลาก่อน โอ้ยสามตัวก็พอปิ้งแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้โห ตัวอ้วนๆมากเลยเพราะว่าสาหร่ายมันเยอะพี่น้อง อ่ะ นี่ดูตัวนี้ อ้วนตึ๊บเลย อืมดูอะ ปลาหมึกนี่พี่น้อง เดี๋ยวครับผมชมกันต่อครับคลิปนี้จะได้สักกี่ตัว อ่าพี่น้องชมกันอีกครับ หวานครับเผื่อได้ทีละตัว เอามันขึ้นแล้วมันขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วพี่น้องมันขึ้นแล้ว มีอีกไหมมีอีกไหม ตัวไหม แห้วนะจะแห้วแน่ๆ เอ้า น้องเอ้ย มันอีกแล้ว พี่น้องเอ้ยมาดูพี่น้องเอ้ยมันอีกแล้วครับ อ้าวพี่น้อง มันมันมันครับคลิปนี้ครับ ดีพี่น้องเอ้ย อ้วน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  นี่ครับ โอ้โห สุดยอดครับสุดยอดครับนี่แหละอุ๊ชิตับครับ ของแท้ต้องอุ๊ชิตับครับพี่น้องนี่ เออสวยงามตามท้องเรื่องโอเคพี่น้องลุ้นกันอีกครับลุ้นกันอีก มาดูซิว่า โครมต่อไป จะมีตัวไหมพี่น้อง เอา ลุ้นกันยาวๆครับคลิปนี้ครับ ได้ไซส์ใหญ่ เอาลุ้นกันลุ้นกันครับ ไม่ได้แล้วพี่น้องมันตื่นหมดแล้วครับ สรุปแล้วตรง จุดแรก อันนี้จุดแรกครับ จุดแรกนี่ครับพี่น้อง พอได้ครับพอได้ครับจุดแรก นี่ครับ เดี๋ยวจะเลาะไปเรื่อยๆพี่น้องเลาะไปเรื่อยๆ เพื่อได้เพิ่มอีกสักสองสามตัว ฝากติดตามอุ๊ชิตับด้วยนะครับ อ่าพ่อแม่พี่น้องมาสรุปผลงานครับนี่ครับ เมื่อกี้ผมหว่านอีก โครมสองโครมก็ได้ปลากระสูบนี่ครับปลากระสูบ ปลาสูบปลา ปลาดุกด้วย ปลาสูบปลาดุกด้วยพอดี เห็นพี่เขาใส่ เบ็ดก็เลย เราไม่กล้าไปกวนเขา เผื่อจะไปกวนปลากำลังกินเบ็ดเขาก็เลย หว่านตรงที่ตรงไหนที่มันห่างๆเบ็ดก็เลยไม่ได้ถ่าย ให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูกัน ก็ได้รวมๆก็น่าจะกิโลหน่อยๆครับกิโลหน่อยๆวันนี้แหละครับหาอยู่กินสไตล์อุ๊ชิตับกับแหฝรั่งนี่ครับ นี่ครับก็ นี่ครับบรรยากาศท้องไร่ท้องนาเนาะใครอยู่ออฟฟิศอยู่กรุงเทพอยู่เมืองหลวงเมืองใหญ่ ก็คิดถึงบ้านก็มาดูบรรยากาศช่องอุ๊ชิตับแล้วกันนี่ครับพี่น้อง น้ำโอน้ำไหลนี่ครับท่อนงท่อน้ำใส่ปงใส่ปลาดักปลา หาปลาตามวิถีชาวบ้านของเรานี่ครับหาอยู่หากินแบบเรียบง่ายอยู่แบบพอเพียง ก็นี่ครับพี่น้อง ก็อุ๊ชิตับ ขออนุญาตลาทุกคนไปก่อนฝากกดติดตามกด subscribe กดตะพื้ตะพือให้ช่องอุ๊ชิตับด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้อุ๊ชิตับจะได้ ทำคลิปมีกำลังใจในการทำคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันอยู่ในทุกๆวันวันนี้อุ๊ชิตับขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีครับนู่นพี่น้องหมู่บ้านผมครับบ้านประทัดบุนะครับอยู่นู่นครับพี่น้องโอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ